สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม Mr.pobtum นะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มอาวุธ3ดาวของกาโร่นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผม
守るだけさ。
โอเคนะครับก็ตอนนี้ผมมีตั๋วสุ่มทั้งหมด ไหนนะสิเฉพาะอัญเชิญนี่ครับมีทั้งหมด70ใบผมก็จะจัด2ตัวนะครับ อันนี้เป็นรหัสของเพื่อนผมเองนะครับจะให้ผมมาสุ่มไม่ใช่รหัสผมนะครับ ก็ดูก่อนว่ารหัสนี้เขาเติมไม่เท่าไหร่นะครับหลายคนอยากรู้หรือเปล่า นะครับทุกคนนี่ครับโบนัสสะสมคือเติมยังได้เนี่ยครับเนี่ยทุกคนเติมคือสุดประมาณเขาเติมไป 76,000นะทุกคน โอเคเราไม่พูดท่าทำเพลงเรา จะลองเชิงแบบดูเรื่องดู ลิ้นพันเรามาดูดวงกันก่อนว่าจะได้อะไร
よし、我々は全力で応援だ。
โอเคครับก็ได้อยู่มาลองอีกสักใบ ลองดวงทุกคน
もう逃げ場はないぞ。
เกลือครับตามคาดทุกคน แต่ไม่ลีละ10ใบไปเลย เปิดแล้วทุกคน อุ้ยผมจะเน้นตรงนี้นะครับแล้วก็เน้นตรงนี้ด้วยทุกคนแล้วก็เศษม่วงก็ได้เหมือนกันนะทุบอีก โอเคก็ กี่ใบแล้วเนี่ย สุ่มอีกครับผมจัดไป โอ้ยอันนี้ทำไมมันเกลือเยอะจังอะเดี๋ยว อันนี้ก็เกลืออีกแล้ว70ใบครับชิวๆไป โอ้โหได้เศษน้อยมากทุกคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยเราสุดท้ายแล้ว ปึ๊บ ทำไมมันเค็มๆไงก็ไม่รู้ความรู้สึก เอ้ยได้อยู่อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเปิดลุ้นกันนะครับอันนี้ก็ได้เสื้อมาแล้วครับ ตอนแรกผมนึกว่าเพื่อนจะจัดมา2ตัวนะทุกคนก็รับของเพื่อนผมเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ไว้สำหรับ ฟาร์มเนาะ นี่ก็เป็นหีบเลือก skill นะคนตอนแรกเห็นว่าจะจัด2ตัวเดี๋ยวดูก่อนว่าตาลีเขาหน่อย เขาจะยังไงต่อนะครับ เราก็จะไปดูในกล่องนะครับตอนนี้เรามีอันนี้นะครับเราจะมาลุ้นกันลุ้นของอันนี้ครับแล้วก็คลิปหน้านะครับ spoil ไว้เลยล่วงหน้าเผื่อคนอยากดูเผื่อให้คนได้ติดตามกันนะครับ ที่วัสดุอยู่ไหนนี่ครับชิ้นส่วนนี่ครับเขาก็ทำการสะสมซื้อ metal bat นะครับ ก็คือ กระบองเหล็กนั่นเองนะครับก็อยากรู้เหมือนกันว่า เขาจะให้ผมรีวิวไหมผมว่านะเขาจะน่าจะให้ผมรีวิวเหมือนเดิมแหละนะครับทุกคน โอเคเรามาเริ่มสู่ของมอนก่อน ครับรองเท้ามัธยมดูออฟกันครับสำคัญที่ออฟนะฮะมีออฟรองด้วยนะทุกคน ว้าวเกลือนะครับท่านผู้ชมป้องกันโอเคอีกกล่องหนึ่ง นักบวชนะครับความเร็วโจมตีความเร็วหรือเปล่า เป็น HP โจมตีเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้ก็ได้อยู่นะครับ อีกชิ้นหนึ่งเป็นชุดสูทนะฮะถ้าเป็น HP จะดีมากนะครับทุกคน โอ้โหโจมตีป้องกันก็เกลือครับไปตาม step นะทุกคน อันนี้อะไรของส้มโว้ แสดงว่าเพื่อนผมเหมากิจกรรมนี้ไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะทุกคนกิจกรรม ที่อย่างหนึ่ง เพื่อนผมน่าจะเหมาไปด้วยนะ รับพลังงานเพื่อนผมก่อน ใช่ครับผมว่าเขาน่าจะเหมากิจกรรมอะไรสักอย่างไปด้วยที่ผมจำได้นะ โอเคไม่เป็นไรงั้นเราจะมาสุ่มของทองกันต่อนะครับ ปึ๊บ ได้มา42อันได้มาลุ้นดาว2ชิ้นครับ โอเคครับดวงของผมจะเกินหรือเปล่ากดไป1กล่อง ได้มาเฟียนะครับทุกคนสำคัญที่ออฟนะทุกคน HP อัตราลด damage โอ้โหก็ได้อยู่แต่ไม่ดีเลยขนาดนั้นครับอีกกล่องสุดท้าย ชุดลำลองโอ้โหสำคัญที่ออฟนะ HP อัตรา damage มันเหมือนอันเมื่อกี้เลยคล้ายๆกันเลยก็ ตอนนั้นนะฮะส่วนนี้ก็ อะไรเนี่ย ส้ม วันนี้ไม่น่าจะเป็นของเพื่อนผมนะผมก็จะไม่ยุ่งนะทุกคน อันนี้ก็จะไม่ยุ่งเหมือนกัน อันนี้ก็จะสามารถเลือกนี้ได้นะทุกคน เขาจะใส่ Metal Bat นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะได้ Metal Bat เมื่อไหร่ก็รอดูนะครับ แต่สำคัญของวันนี้ก็คือ
ああ、期待してるぜ。
นี่ครับผม
それまで調子に乗らせてもらうぜ。
กาโร่ของเขานะ ตอนนี้ปลุกตื่นก็ทำไปเยอะแล้วนะทุกคนจะขึ้น3ดาว3ดาวม่วงแล้วนะ ปลดล็อกก็ผมก็จะไม่ยุ่งนะครับเพราะว่าเป็นรหัสเพื่อนผมเนาะ โอเคแล้วก็ skill ดูสิ ชุดก็เป็นเซตมาเฟียนะครับ ดูซิว่าเขามีอะไรบ้างมาเฟียเซตมาเฟีย ก็น่าจะเป็นพวก เน้นเคาะนะครับคนนี้แต่ว่าวันนี้เขาก็จะมีอีตัวนี้ผมลูกรักผมอีกตัวหนึ่งนะครับ
俺は強者、俺は強者しか認めねえ。
ก็คืออะตอมิกนะครับ ซึ่งสิ่งที่อยากได้ในรหัสนี้ก็คือนี่ครับอาวุธ3ดาวอะตอมิกซึ่งผมไม่มีนะเพราะว่าผมสุ่มไม่ได้รหัสผมเลือกเกลือนะครับทุกคน งั้นไม่เป็นไร เราจะมาวันนี้จะมาเล่น
ああ、期待してるぜ。
นี่ครับผมกาโร่สาย ulti นะครับมาดูซิว่าจะแรงขึ้นหรือเปล่า
ああ、期待。
อย่างแรกเราต้องจัดทีมกันก่อนนะทุกคน เราจะเอากาโร่ไว้ตรงนี้นะครับโอเคสื่อก็จะตัว boost damage อยู่ไหนเอ่ย อย่างเช่นเอาลองเป็น เซตหลักของเขาดูก่อนครับ เขาบอกผมมาว่าคนที่จะ มา test กับเขาบ่อยๆน่าจะเป็น คนไหนนะ ผมนี่ไงครับคนนี้หวังสีเจ้านะ <laughs> ซึ่งผมก็เป็นกระสอบทรายออกซิเจนของผมเหมือนกันนะครับคนนี้ โอเคครับมาดูซิว่าเปิดก่อนได้จากพระเด็กฝั่งตรงข้ามนะครับ เปิดคูณ3ไป แล้ว จากนี้ เคาะไป1จังหวะ แรงอยู่นะ เคาะไป100,000กว่าหรือเปล่า ใส่ไปที่จากพระเด็ก ให้ท็อปอบรัดอาวุธ3ดาวนะครับผมทุกคน แล้วก็นี่คือกาโร่ยังไม่อัพ3ดาวนะครับทุกคนลองดูก็ว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
終わりだ。
อันนี้คือทีมหลักนะ1,200,000
くたばれ。
damage ก็พอใช้ได้นะครับ
ダークエンジェルラ
ก็ได้ครับ1,200,000 damage เดี๋ยวลองเป็นสายรีด damage นะทุกคน
ああ、期待してるぜ。
ลืมเปลี่ยนของทุกคนขออภัยนะครับ เป็นอาวุ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ธเคาะเมื่อกี้ เป็นเซตมาเฟียลืมไปว่า
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ああ、期待してるぜ。
ต้องเป็นของโกเกสึเขาบอกว่าต้องใส่
化け物級のヒーローと戦え。
ของโกเกสึนะครับทุกคน
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
เราจะเอาถอดของโกเกสึออกมานะครับ โอเค
ああ、期待してるぜ。
ใส่ให้กับกาโร่เลยนะครับทุกคน
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ชิ้นต่อไปทำไมรหัสเขาเกลือเกลือเนาะขอ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตของอัศวินนะ ไปลอง test damage ใหม่ดูซิว่าจะแรงเท่าไหร่
ああ、期待し。
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ลอง test damage ครับ อันนี้เป็นไม่ใช่ทีมรีด damage นะทุกคนเป็นทีมปกติเขา แต่ความเร็วคือตกไปเยอะมากนะครับทุกคน โรมานแขน <laughs> จักรพรรดิเด็กของเขาเปิดก่อนครับตัวแขนโรมานมาจากวันนี้คาโร่เคาะไปอยู่ที่200,000 damage เอ้ยทำไมแรงกว่าเดิม หรือเปล่า แล้วก็เขาผมรัดมา แล้วก็ตามด้วย ไอจินทะลวงของ คูลิฟินซันเนอร์นะครับฝั่งตรงข้าม แล้วก็ต่อยมามัธยบมารของ นากาหวานไป ไม่ติดไม่ย่อท้อไป แล้วเคาะคืนไป 130,000 damage
地上人ども
แล้วแพ้จะพิโรธกลับมา 1,100,000 damage ครับสะท้อนไป 600,000 damage
地獄嵐。
พายุนรกของฟูบุกิพัดมา 1,300,000 damage แล้วก็โดนสะท้อนไป 500,000 เนาะแล้วก็โอเคครับอันนี้อาวุธคือเป็นอาวุธ2ดาวนะครับยังไม่3ดาวแต่เป็นใส่เซตของโกเกสึยังไม่เป็นรีด damage นะครับทุกคนลองเตะดู
終わりだ。くたばれ。
อยู่ที่ 1,900,000 damage นะครับ โอเคเราจะมาลองทีมสายรีด damage กันเลยนะครับว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ
ああ、期待してる。
รีด damage เราก็ต้องใส่เป็น อยู่ไหนนอหาไม่เจอ มูเมงมูเมงมูเมงไรเดอร์สันโจใส่ไปแล้วก็ ทำไมเขาไม่มีราชาด้านฟ้าหาก่อน ดูผมหาไม่เจอ นี่ไงครับราชาด้านฟ้าใส่แทน นี่ไปแล้วก็ จักรพรรดิเด็กมาแทนได้ไหม สายวุธเป็นตัวอะไรดี แค่นี้แล้วกัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ จะได้รีด damage แรงๆนะครับแต่ดูที่ว่า ต้องไปปรับเปลี่ยนของด้วยว่าใครที่เร็วที่1แทงท็อปที่1นะ ถอดของแทงท็อปออกแล้วกัน
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
ใส่ให้จักรพรรดิเด็ก นะครับทุกคน
何それ、くだらないな。
ชุดสูทอยู่ไหนเนาะชุดสูท เบอร์ชุดสูทอยู่นี่นะ จะจากวัดเด็กไปครับจะได้เพิ่มความเร็วนะความเร็วก็คือความเร็ว อ๋อแล้วชิ้นนี้หายไปไหนน่าจะเป็นชิ้นนี้มั้ง แล้วเขาใส่เซตไหนให้ เอ้า แล้วเขาใส่เซตไหนให้กับ น่าเป็น เซตไหนเนี่ย อ้าวเพื่อนผมใส่เซตไหนเนาะ ไม่งั้นไขอาดับแรแล้วกัน ตามลำดับเหรอ อัพแรแล้วกันนะทุกคน ผมต้องยำของแล้วมั้งเนี่ย นี่มั้งทุกคนจำไม่ได้ แล้วก็ใส่อะไรอีก ไม่ได้เซฟไปด้วยเมื่อกี้ โอเคนะผมก็จะได้มาประมาณนี้นะความเร็วจากฟัดเด็กก็จะอยู่ที่ ก็จะเปิดเป็นตัวแรกนะครับตัวที่2เป็นมูเมงไรเดอร์ครับผม โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับทีมความเร็วนะ เราไปทดสอบกับ เป็นคนดีกว่า คนที่ค่าพลังใกล้ๆเคียงกัน ประมาณคนนี้แล้วกันนะครับทุกคน ดูซิว่าจะเตะที่เท่าไหร่ ขอควบคุมมือนะครับผมก็สตันไปที่ อะตอมิกนะครับ โอเคครับติดบวกขยี้3ตัวแถวหน้าครับแล้วก็เจ้านี้โดนคอไปอีก แรงอยู่นะแล้วก็ บูทให้กับนี่ครับผม
ジャスティスクラッシュ。
ของกาโร่นะครับแล้วก็ตอนนี้มีบูทให้กับนี่ครับ damage นอกเหนือจากของก็คือราชาน่านฟ้านะครับแล้วก็บูทความเร็วจากมูเมงแล้วก็กระหน่ำจากจักรพรรดิเด็กนะครับ ลองเคาะไปนะครับจังหวะนี้ตีไป
終わりだ。くたばれ。
2,600,000 damage นะครับทุกคน
僕は正義の
ถือว่าแรงมากครับ สำหรับค่าพลังแค่นี้นะครับ โอเคเราจะไม่รีรอครับ
ああ、期待してるぜ。
เราจะมา
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
อัพความแรงให้กับ กาโร่นะครับผมก็นี่ครับตัวอย่าง skill นะครับ มาดูกันก่อนว่าตัวอย่าง skill แรกคืออะไร อาวุธเป็น ulti เนาะตีธรรมดาครับทั่วไปปล่อยหมัด โจมตีต่อเนื่อง5ครั้งเป้าหมายทั้งหมดนะครับผมสร้าง damage เป็น 100% จากพลังโจมตีนะครับแล้วก็ จะมีโอกาส 100% เป้าหมาย3คนครับติดสาหัสนะครับ เมื่อถูกโจมตี จะเป็น damage เสริมก็คือสาหัสแตกนะครับจะ ได้ความแรงจาก พลังโจมตีของกาโร่130ครับผมเป็นค่าพลังเสียหายเนาะถ้าเราอัพเป็น3ดาวแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ก็จะติดทั้งหมด4ตัวนะครับ damage จะเพิ่มเป็นอีก 10% ตรงนี้นะครับแล้วก็ติด4ตัวแล้วก็เป็น45โดนระเบิดครับก็แรงอีก 15% ครับถือว่าแรงใช้ได้ครับเราก็อัพไปเลยครับ เลิศปล่อยหมัดนะครับจากกาโร่นะครับผม โอเค ค่าพลังก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะครับพลังโจมตีเราโอเคเราจะมาเปิดกับคนเดิมครับ อยู่ไหนนออยู่ไหนนอ ไม่หาไม่เจอเดี๋ยวผมเลยมาแล้วน่าจะเลยมาแล้วนะครับทุกคน ใช่คนนี้หรือเปล่า ดูทีมนี้ คนนี้ครับคนนี้โอเคเราจะเริ่มกับคนเดิมนะครับ เปิดมาด้วยจักรพรรดิเด็กนะครับก็สตันมาที่ อาตอมิกเหมือนเดิมนะครับ โอ้ย3ตัวเช่นเคยนะครับผลปกตินะครับแล้วก็กระโดดเคาะไปหุย เคาะแรงกว่าเดิมนะครับเคาะขึ้นแรงขึ้นมากว่าเดิมประมาณ 200,000 นะครับ หรือเปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้ แล้วก็ boost ไป damage จังหวะนี้แล้วลองเป็นอาวุธ3ดาวนะครับ
終わりだ。
ดูพื้นหลังนะครับทุกคน
くたばれ。
แล้วจังหวะนี้ปัง 3,100,000 damage กาโร่
僕は正義の味方だ。
ถือว่าแรงใช้ได้นะครับแค่อัพมาแค่เป็นอุปกรณ์ถือว่าแรงขึ้นมา 400,000 damage ครับประมาณนั้นเลยนะครับ ถือว่าแรงใช้ได้นะครับสำหรับกาโร่ตัวนี้
ああ、期待してるぜ。
โอเคครับผมก็คลิปนี้คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
化け物級のヒーローと戦えるのは。
ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมมาทำอะไรกับตัวอื่นหรือว่าทำมา boost damage ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ